วันนี้ครับผมปอทีวีครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี วันนี้ผมจะมาเล่น อาร์ โอ วี นั่นแหละ ผมเล่นเป็นวูคองนะ โอเค แล้วก็ที่ผมหายจากการทำคลิปไปก็เพราะว่า ไม่บอก นั่นดิ เอาเป็นว่าผมหายจากการทำคลิปแล้วก็กลับมาทำคลิปแล้ว โอเคครับ มา เราก็จะเล่นแถวนี้แหละ เรามาเลนบนไง ผมกดเลนบนเอาไว้ ก็เลยมาเล่นเลนบน โอ้ศัตรูเหรอ
เฮ้ย เอ้า
เราออกจากตู้เออโอเค
เอ้า
โอ้ผมจะตายไหมเนี่ย น่ะนั่นไงผมไม่รอดจริงๆด้วย แตก โอ้ผมโดน first blood เลยอะ นั่นเลย ยังจำคลิปก่อนที่ผมเล่น อาร์ วี ได้ไหมเป็นไงล่ะฝีมือ สุดเทพ ทุย เอาเป็นว่าผมเริ่มเนี่ยละจะเล่นได้ละ แต่ว่าก็ยังไม่เก่งเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ถึงขั้นโคตรโหดด้วย พูดง่ายๆคือ ยังไม่เก่งครับผม ผมเป็นเด็กหัดเล่นนะพูดง่ายๆ แต่ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าผมเล่นยังไงตอนแรก แล้วก็ไปดูวันสุดท้ายที่ผมเล่นนะ
เย้ได้ speed แล้ว
รับประกันเลยว่า เอ๊ะศัตรูไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ผมใน
พี่ครับสองร้อยเพชรแลกกับ speed ก็คุ้มอยู่
ในนี้เห็นไหม
เพราะ speed เป็นตัวฟาร์มตังในเกมนี้ตัวเดียว
ใช่ไหม เอ่อโอเคเราไปปกป้องเลนตัวเองดีกว่าครับ
คุ้มจัดๆหนูได้สุ่มถูก
เล่นอยู่ในเลนตัวเองดีกว่า
เอาตัวอะไรก่อน
โอเค
ไม่สกิไม่เอาเอานี่ออกแล้วกัน
โอเคครับ ตีไป
เอา
โอเค
เอาชี้ออกแล้ว
ตีเลย
ชี้มันติดติดไว้มันติด
ผมจะพยายามใช้แค่ท่าแรกแล้วกันนะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าถ้าไม่ใช้ท่าเลยมันก็ตีลำบาก
นี่ speed วากาดอน
ส่วนปันทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
นี่ว่าอยู่ระดับ mythic ถ้า mythic คือไม่สุ่มแล้วโอ้โห
โอเคเล่นต่อเลย ตีต่อ เอาให้เละ
พระเจ้าประทาน speed มาให้
อึบ อึบ ผมว่าผมกด skill สองก่อนดีกว่านะเอา
ได้วิ่งมาทีนี้
skill สองให้ตันกับ skill แรก ผมก็ตีไปด้วย อ่ะ
เป็นไงแค่นี้
ตีไป
มี speed ก็เทพแล้ว
อ่ะ
ไปได้เลย
ตีไป โอเค มันเหลือตัวเดียวผมคงต้องออก
อืมความตึงเขามี
อือหือ
speed
ตอนนี้เลนล่างดูเหมือนจะโดนบุกแฮะแต่เพื่อนน่าจะเก่งอยู่นะคุ้มกันได้ผมว่าเพื่อนเก่งกว่าผมอีก
โอ้แต่แรกมาเสียสองร้อย Robux ก็ไม่ค่อยคุ้มเอ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม
<laughs> จัดการเลย ยี่
มา จะลงผมนะครับ
เล่นต่อเลย นี่
ไม่มีไม่เอาโอ
ตีป้อมต่อ
เคไป แบบคนเดียวแบบชิวเกินวันนี้
ผมเล่นในโทรศัพท์นะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เออ ปกติผมจะทำคลิปแต่ในโทรศัพท์อย่างเดียวอะ ไม่ค่อยทำคลิปในคอมหรอก เฮ้ย แตกแล้ว แตก ไม่ไม่ไม่ แตกได้ยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ย ผมยังไม่ตาย ยังไม่แตกไปพูดง่ายๆ เฮ้ย ศัตรูมาเลนนี้ แต่เพื่อนเราอยู่นี่นะ อืมขอชิ้นแรกที่ผมจะออกเป็นอันนี้เลย
โอ้โห สปีดมาคือตึงเกิน
โอเคตีต่อเลยโอ้ศัตรูผมจะไม่เข้าไปสู้ในป้อมแน่นอน
โอ้โห สปีดอัพตังดีอัพเป็นล้านเออ
มาฟาร์มตังไปก่อนแล้วกันศัตรูยังไม่ออกมา
มาว่าโอ้โหเดียสองร้อยเป็นแล้ว
เดี๋ยวผมควรจะหนีดี เอาว่าผมเล่นตามไอ้นี่สิกัน
เราเรียกนะแต่ว่าได้รับสองเอาตังค์สองร้อย
ไปหนีกันหนีกัน เอ่อที่ฐานมีเลือดโอเคกลับไปเอาเลือดที่ฐานโอเคได้ละ
นี่ต้องเอาไปแบบนี้เพราะ ของจะมา เครื่องตัว สปีดตังที่
เรียนต่อเลย
เอ้าตอนนี้โอ้ตังที่เราเนี่ยเราตังที่เรา
โอ้ว้าวว้าว มาได้ไงเนี่ย
โอ้โดนโอ้แต่ว่ามันเก็บมันไว้ก่อนนะ
บอกเลยนะนี่นะ
มาก็สองร้อยใช่ไหม แต่ว่ากด
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เห็นว่ามันเก็บไว้ ช้าไปแล้ว ตัวเล็กกว่าเลย
เดี๋ยวผมขอดู ว่าเอาไง
แต่ว่าบวกนะ
โอเคผมรู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวเข้ามาเล็กเลย
โอเคได้
ไม่ได้หรอ
โอ้เฉียดฉิวเกือบตาย
ไม่ได้ ไม่เป็นคาคาชิ
ผมกลับฐานก่อนดีกว่า นะครับ
แต่ว่ามันเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะกลับฐานกลับฐาน
มามาเลย
โอเค
โกคูต้อง
ถึงฐานแล้วครับ
ตายมา
โอเคเราไปบอกต่อเลย
ตัวเบรกตลอดกาล
อืมแล้วผมจะปิดบังทำไมไว้ข้างบนนะ
เอาละ
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ไม่เก็บแล้วเก็บตังค์ตัง
ขอเลื่อนกันโอเค ให้มันอยู่ตรงนั้นนี่แหละ โอเคครับไปบวกต่อเลย ปกติลิงเขาจะเล่นฟาร์มกันใช่ไหมครับแต่ว่าผมไม่เก่งฟาร์มไง พูดง่ายๆว่าโคตรกากฟาร์มเลย
ข้ามเลย
ก็เลยพยายามไม่เล่นป่า
เดี๋ยวนะ
นะครับโอเคของออกละของที่สองเอาไปเลย
ให้เราให้เราเก็บแล้วให้เราเก็บ
อึบอึบ
โอ้ยตัวอะไร
ตีตี
ตัวฟรีนะตีร้อยหนึ่งตัวเรา
ตี ศัตรูมาอีกแล้วแต่ผมน่าจะ
วันมาหน้าต้องเน้นอัพ โกคูแบบไม่โกคู
เออเนาะทำไมผมไม่เข้าไปบวกตอนนี้เลย
รู้แบบ
ไม่ทันละ
อีปิดนะครับไม่อยู่ในเทียบเลย
แล้วเขาออกมาแล้วผมค่อยไปบวก
ซี่ตีล้มเนี่ยแล้วก็โดนนี่มาลง ต้องเก็บตังค์นะครับ เก็บตังค์ก่อนเอาตัวนี้ก่อนนะ
เล่นไอ้ตัวนี้ไปก่อนนะ
เอาไปเลยนะเอาไว้เลย
โอ้เผื่อใช้ skin เยอะสอง skin ไปจนได้
แต่ว่าไม่อัพก็ได้ครับก็จริงว่ามันไม่มีนี่
โอเค ดาวสิบพอดี
ไม่มี power full โอ้ยแต่ว่ามันห้าเลยนะ เพราะโกคูตอนนี้มันตีต้องเท่าไหร่โอ้ยสิบวินะครับ อะไร ก็จะไปต้องบึกมากนะ
ติดสถานะแฮะ
แต่ว่าไงก็รอดนะครับ
ช่างเถอะผมเอาป้อม
นั่นหนึ่งนะเปล่า
ผมลงป้อมก่อนโอเคกลับ กลับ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 
เปิดไปอ้อช่างนะ
กลับไปเอาเลือดแถวนี้ก่อน โอเค
ก็จะอัพไปนะครับต้อง
โอเคบวกต่อเลย
ยกฟรีเลยอัพฟรี ไปไปไป
ผม ว่า โอเคอึ๊บ
เยอะนะครับแต่ว่าเราจะพี่ดูสกิ
แย่งบัฟศัตรูดีไหมเนี่ย
นี่ดูสกิตีแรง
อ่าออเรียลโอเคผมช่วยเพื่อนตีลอเรียลหน่อยดีกว่า
แรงมากๆตัว แล้วตัวนึงนะครับ โกคู
เพราะว่าศัตรูผมมาสอง
ว่ามันจะไม่หลุดมาก
โอ้โห
แต่รู้ไหมเอาโกคูละเอ้ยมาหลุดอ่ะ หลุดหลุดที่มันจะไม่อย่างนี้
โอ้ศัตรูมา เดี๋ยวเพื่อนขอเลือดก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวไว้ช่วย
มันตีช้าไงเนี้ยเดี๋ยวต้องอัพมันตีแบบนี้อัพ
โอเค รัดเพื่อน ฮ่าฮ่าเพื่อนสีเพื่อนโกรธแน่
มันได้อยู่นะ
เดี๋ยวผมขึ้นบนอีกรอบนะ โอเค กลับเลน กลับเลน
อัพอัพอัพแค่นี้พอนะครับอัพแค่นี้พอ
ไปเลย
นะอัพโกคูก็ อัพโกคูเลยนะ อันนี้เหลือต้องฟาร์มตัง
ผมจะกลับเลนแล้ว ป้อมผมก็จะแตกแล้ว งานเข้าแล้ว สวยแล้ว นั่นแตกแล้ว โอ้
ยาคามิคามิห้า
ตัวนี้นี่ เอาผมซื้ออันนี้ไปเลยแล้วกัน นี่ แต่ว่า
ไม่หลุดหลุดเยอะนะ
ก่อนผมซื้ออันนี้ไปก่อนดีกว่า แล้วค่อยซื้ออันนี้ โอเค ไป
เดี๋ยวให้มันปล่อยมันจะกลับไป
โอเคครับ บอกเลย โอ้ ว้าว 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 ว้าวว้า
โอ้โหมาสปีดเพิ่มอ่ะทุกคนนี้น้อยไป
ว
แต่ว่าคือใช้ดีมากครับ
โอ้ สองตัว
ที่ลง
หนีแล้ว ไม่สู้แล้ว รอเลี้ยวด้วย ว้าว
เรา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 จะ
เอ้ยมังกรเรามาดีใจจัง
อัพอยู่ทีหลังครับตอนนี้ก่อน ต้องเพิ่มกันนะ
เฮ้ยดีใจทำไมเนี่ย
ต้อง
เออ มังกรมาทางเรียนผมพอดีด้วย เอาไงดี
มามามาโกคูได้
ไปสนับสนุนมังกรไหม โอเคปะ
เฮ้ยลืมอัพตรง
ค่ะ
อัพอย่าอัพ
นี่ผมไม่ได้หมายถึงให้กำลังไปนะ ผมหมายถึงให้สนับสนุนมังกร
อีกรอบนะ
เราไปช่วยมังกรเล่นกัน
มันมันไม่ค่อยหลุดแล้วหรือไงทุกคน
รอเลี้ยวมา ผมไม่ยอมให้มันฆ่ามังกรแน่
โกคูไง โกคูโกคูโกคูเยอะมาก
โอเค เพื่อนเล่นไปละ
เฮ้ยโกคูลืมเอาโกคูตรงนี้ โอ้โหแต่ก็ไม่ค่อยปัญหานะตรงนี้
โล่หนึ่งมาเลย โอ้ย
โอ้ ยฟ้าก่อน
ตอนแรกอาจจะล้วงแต่ไม่ล้วงดีกว่า มังกรมาแล้ว
นี่ นี่เดี๋ยวนี่นี่
น่าจะให้มังกรเล่นได้
นี่
อ่า จะเอา นี่จะเอา
เอาโกคูก่อนเอาโกคูด้านหน้าก่อน ชุบ
โอ้ เจ้าอีกแล้ว มาสิ มาสิครับ <laughs> ห้าวห้าว ผมห้าวจะจัดเลย โอ้ ออกของกลางป้อมศัตรู เฮ้ย ผมเล่นได้ เอ้ย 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 เพื่อน ผมขอโทษ รอไปก่อนนะ อ้าว
หมดแล้ว
หนีก่อนเพื่อน หนี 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 อย่าบวก อย่าบวก เอ้ยบวกได้
แล้ว
บวกได้ บวกได้
แรงมากครับตอนนี้ครับ
กองหนุนมาละ มังกรเราแตกพอดีเลยเพื่อนไม่
เริ่มเยอะ เริ่มเยอะ
เฮ้ยป้อมกลางเราแตกแล้ว
ตายอยู่ดิ
ไอ้ป้อมกลางศัตรูแตก
อัพสปีด สปีด
เจ็ดกิล โอเคจบเกมเลย เย้จบแล้ว
มาเดี๋ยวอัพลูฟี่อัพลูฟี่ก่อน
โอเคจบละ
เดี๋ยวจะใช้ไปตลอดคือแรก
อื ม
อย่างเงี้ย แต่ว่าเล่น
โอเค
เล่นสนุก
ตอนนี้ก็จบไปแล้วหนึ่งตานะครับเอาอีกตาหนึ่งไหมอ้าว
เฮ้ยนี่โกคูโคตรตึง
โอเคเรามาอีกตาหนึ่ง ก่อนจะไปอีกตาหนึ่งผมขอไปรับของก่อน
เราข้ามไปแล้ว
แรงเดิม <laughs> ยอนเอ้ยแวน เอ็ม วี พี ฮะโอเค
โกเนี่ยโกคูโคตรตึงแล้วคน
โอเค
ตึงเกินบางทีโกคูอะ แล้วเห็นต้องซ้ำแล้วนะนี่ก็ไม่นานมากนะ
อ่ะเขาเพิ่มเพื่อนผมมานะก็ได้
อี
เขาเป็นแนะนำเขาแนะนำมาผมก็กดเพิ่มเพื่อนไป
เจ็ดให้ดูฟี่
เออ skin ฟรี
ดูฟี่นะ
ว้าว skin เออ
ต้องดูเกมตลอดนะ
ผมออกโอเค
ไม่ไม่เอาไปครับ
อันนี้ก็กดแลกไป
ไม่เอาละไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่สามอันแปดโอเค
อืมแต่ยากมาก
อีกอันหนึ่ง
ชาร์จตรงนี้กัน
โอเคไปอีกอันหนึ่ง จริงผมเก็บไว้ให้อันนี้แล้วก็เอาไปขายก็ได้นี่ได้ตังค์เยอะ
เนี่ยตายแล้วเห็นปะ โกคูตึงเกินทุกคนบางทีอะ
กดล็อกไปก่อน ไม่ได้
งั้นเราก็ต้องอัพลูฟี่นะ เราอัพตรงนี้
ผมบอก
ตรงนี้นะ
ผมบอกเลยว่าผมลืมวิธีเล่นไปแล้ว
เราต้องอัพไปลูฟี่ครับมันมันจะตีเดียวแล้วมันจะแรงมาก
แต่อยากเล่น
มันจะแรงมาก ไม่แรงแรงมากจริงไม่อะไร เราต้องวาง speed เพิ่มนะครับ speed มันอยู่ระดับ epic ครับมันมันหาง่าย
ไม่ได้แล้ว
ถือว่าดีแล้วนะไม่หายาก คือมีโกคูเรื่องง่ายมาก มันมีเรื่องสองร้อยเลย โอ้ยแต่เลือดมัน สองร้อย ระวังเลย เราต้องมีอัพอัพไปนะอัพไปอัพนะครับ เนี่ยเริ่มไม่หลุดแล้วเห็นปะโคตรตึง มันจะเป็นมุ้ย อ่ะ ไม่ทันโอ้ย อัพนานเลย ตัวเราต้องเก็บตังค์อัพนี่เจอแล้วอัพตัวนี้ออกนะดูสิอันนี้นะ
เอ้า หลวง
เพราะมันจะเรายังไงวะ มันจะได้ตั้งหลักร้อยใช่ไหมครับไม่น่าจะไป ไม่น่ามัน ก็ไปดูก็ตึงครับ มันจะ ห้าร้อยอ่ะสามร้อยคิดดู
โอ้พลาด
ยิวไอเงินล้าน เดี๋ยวเราต้องลองเพิ่มไหม เดี๋ยวเราของ เนี่ยอันนี้วางเลย ไม่ต้องอัพตันก็ได้วางไว้ก่อน
โอเค
อ๋อมันมีแรงแค่สามตัวด้วยโอเค
จบแล้ว
ไปไปไป เดี๋ยวต่อไปเราจะอัพดูฟี่ให้ฟัง
โอเค แค่นี้พอ
ฟี่ตรงนี้
เราไปรับของต่อวันนี้อะไรวะโอเค
คือ ชนะของทีมคาชิก็ได้นะ
อื
แล้วตอนนี้มันอยู่ระดับอะไร
ม รับไป
อยู่ตรง
ไปเลยอีกรอบนึงนะครับ ก่อนเราจะบายบายกันในวันนี้
อะไรนะ เราอัพมานะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
นี่เว็บสุดท้ายด้วยบอกเลยก็ตึง
เซ็นเซอร์ไว้
ซีโนมาอีกแล้ว นะตัวนี้
ไม่ช่วยเลย คราวนี้ผมจะเล่นตำแหน่งเดิมนะ เล่นที่เดิมแหละ
เอออุ้ยอย่างไร ขายไปแล้วครับ ร้อยสุดท้ายแล้วครับขายเลยครับโอ้โหขายเลย
แต่ผมรู้สึกว่าลิงอะถ้ามันเล่นป่าป่าของง่ายๆมันจะทุบหัวง่ายกว่านะ แต่ผมว่าผมเล่นแบบเดิมดีกว่า ลิงผม
มันตีไม่ได้บอสจะตีนี่ต้องอัดบอสไป
โอเคครับ ไปเลนเดิม
ไม่อัดบอสนะครับเอ้ยบอสบอสจะตี
เสียงคนเปิดไมค์นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ผม เดี๋ยวผมปิดไมค์แล้วกัน
ตึงอยู่นะครับตัวนี้คือตึงอยู่
โอเค ปิดไปละ
ไม่แน่เลย เอาละเอา
อืม
นี่เวลตันโอ้โห ดาเมจสองพัน ห้าร้อยอ่ะ
skin ฟูดมังกี้ผมไม่มีนะครับ ผมเข้าไม่ทัน ไม่ได้ทำกิจกรรมวันนั้น ก็เลยเอาไม่ได้เอา แต่ผมชอบนะมันเท่อะ
ตีนั่นแหละตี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 
ถ้าถามว่าผมชอบ skin วูคองไหนสุดจะชอบ skin นี่แหละครับ ชอบสุดละ ถึงแม้ว่ามันจะไปกิน skin ฟรีก็ตาม
ตีไม่ได้นะ เฮ้ยตีได้ตีไม่ได้นะ ลูฟี่ลูฟี่จัดการก่อนไม่รู้สึก
เนาะ
แต่ว่า
แต่หาว่าผมชอบ skin อะไรที่สุดใน อาร์ โอ วี นะครับ ก็ขอตอบตรงนี้เลยว่า skin ทันจิโร่แน่นอน เพราะผมเป็น เออผมชอบดูดาบพิฆาตอสูรนะครับ แล้วก็ชอบทันจิโร่ แล้วก็ skin ดาบพิฆาตอสูรมากด้วย
อืม
ก็เลยชอบนะครับ
มาครับ
พอมันเข้ามาก็อยากได้ แต่ว่าไม่ทัน เนี่ย เป็น เอ้า พอพูดปุ๊บก็มาเนี่ย skin หยาน เอ้ย นี่คือตัวหยานนะครับ แล้วก็ skin ทันจิโร่อยู่ตรงตัวนี้แหละ
เอาเองเอา
อันนี้ อุ้ย
เอาไปเอามาเอาไป
Mission Breaker โอ้ เท่กันจัง skin เขาเท่กันเนาะ <laughs> โอเค เราไป เออ วันนี้ เราไปเล่นกันเลย อ่า
ตัวมันใหญ่นะตัว อุ้ยเอา ตัวอันนี้ออกกัน ผมว่า ผมทำหนึ่งห้าร้อยอ่ะ อยู่ทุกคนแล้วถ้าผมบัฟไปน่าจะพันหนึ่งเลย
โอเคมาละ เอา skin ไหนก่อนดี
ไม่ปล่อยให้ตัวเองทำอะไร
skin หนึ่งก่อนล้าน ทุบหัวแตก เราจะไปด้านบน
ฉันว่าไปตีตัวเองนะ เราจะตะกามมันไปอย่างนี้เลย
ไปไปเรียนเดิมถ้ามีคนมาเราก็จะสู้กับคนนะ เราจะไม่หนีคนแต่เราจะสู้คน
นะโกโก้หน่อยครับโกโก้หน่อยครับ
ลุย ทุย
ไปสกินสุดท้ายจอดไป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 
เฮ้ยแต่ป้อมดูสวยขึ้นนะนี่หรืออ๋อเป็นเพราะ skin ของไอ้ Dimension Breaker เลยแน่ๆเลย
นี่ซักเซสอย่างง่ายครับเออตึงจัดเลยนะครับ วินแบบง่ายๆเลย
แตกเลยเย่
อันนี้ของมาฟาร์มด้วยเรียนดีล็อกปี้
เราจะเข้าไปตีเลย
ตึงเกินบางทีก็ตึงกันมุ้ยตึงเกินบางทีอะ
เราจะรีบจบ เออ โอ้
ตึงกันเป็นมุ้ยฟัน
โอ้ โห เลือด ดูเลือดผม โอ้ย
เอาที่อ่านอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
โอเคโอเค
ผมเลือดดูใกล้ตายมาก เพื่อนโดน first blood แต่ครั้งก่อนผมโดน
โอ้ตึงกันมุ้ย
first blood ใช่ไหม เท่าที่จำได้ เออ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 ศัตรูมา ผมไม่สู้แล้วกัน
แล้ว
ผมขอหนีก่อน
เอาไปนี่ครับ
สวยจัง
เอา นี่ครับ
ผมขอกลับฐานก่อนนะครับ เดี๋ยวมา
มา นี่
เดี๋ยวมาช่วยเพื่อน
เอ้าเอามาดู จะให้ครับแบบนี้
โอเค มาละ
ตัวเลย นี่หลากหลายนะก็เป็น
อืม
โอ้เล่นโงคุอยากได้เล่นโงคุอ่ะเออขอเล่นคูนี่
ไปเลย เราจะต้องปกป้องเลนให้ดีนะครับ
อย่า เอ้านี่โอ้โหนี่
เดี๋ยวเพื่อนว่าเราได้
จะติดแล้วก็สองตัวติดโคตร
<laughs> ไปเลย
โอ้โหน่าสู้
อย่า
เราได้ตัวที่ต้องการก็ว่า
เฮ้ย ได้เฉย
ว่า
ขอโทษเพื่อนด้วย
ยังจะอยากฟาร์มต่อแต่ไม่ใครเข้า
เร็วๆรีบบอกของเร็ว ไปเร็ว
เทสก็ไม่ได้ด้วย
โอ้หยาน
เทสมีระบบเทสเข้ามาตอนไหน
หยานมาฮะ ซุ่มป่ากัน
เทสเข้ามาตอนไหนวะ
โอ้นั่นไงหยานจะเล็งไอ้นี่จริงๆด้วย
เอ๊ะเล่นด้วยกันเลยเออเราเล่นเพื่อนหน่อย
โอ้ย จะแตกแล้วไม่
ไอ้กาเล่นเพื่อนทำไมกา
ไอ้ไม่อยากไม่อยากโดน first blood แบบ
โอ้โอ้โห
นี่ไม่ใช่ first blood นี่แต่ก็โดน
ไม่กา
kill อะเนาะ เฮ้ย
ตัวไหนเข้ามา นี่วะ
ช่วยเลนบนหน่อย
เล่นด้วยเล่นด้วย
ไม่เป็นไรผมน่าจะเอาอยู่นะ
เล่นกับเอง
ถ้าผมแบบมี skin โหดกันเนี่ย
แต่ไม่ถูกที่
แต่หยานตอนเลเวลสิบสองโหดนะ
ตัวเลือกตัวเอง
ไป เพื่อนมาช่วยเราแล้วด้วยแฮะ
เล่นอะไร
งั้นเราต้องไปช่วยเพื่อนแหละ
เล่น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 
เพื่อนเรามาช่วยแล้ว ไปเลย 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 อ้าว หนีเราไปละ
อื วิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม เออ โอ้ นั่นไง เพื่อนเข้าไปช่วยเราจริงๆด้วย อืม ดีจัง มาซะ นี่ไง อื้อหือ ดักซุ่มอยู่ในพุ่ม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่พุ่ม ตอนนี้ผมพร้อมจะตีหัวคนแล้วนะ เพราะว่าไอ้นี่ แต่ของยังไม่ครบอะ ไงดี ออกไปก่อนแล้วกัน เรื่องนะ เรามีตังครบ โอ้ ว้าว หลบได้ฉิวๆเลยค่ะ อืม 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 แบบระวัง เล่นแบบระวังอีกฝ่าย โอ้ ไม่ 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 เอาเลือดฟรี ฮ่าฮ่า ยื้อตายละงานนี้ ผมกลัวเขาอยู่ในพุ่มเหมือนกันนะ เดี๋ยวผม เทสว่าเขาไม่อยู่ในพุ่มหรือเปล่า โอเค เขาไม่ได้อยู่ในพุ่มครับ นั่นคือวิธีเทส โอ้ อีกแล้ว โอ้ ผมเผลอใช้เลือดซะแล้ว เอาไงดี ให้ผมไปช่วยไหม
โอ้ปันแบบหล่อเท่เกินปุยมุ้ยอะปัน
ผมน่าต้องไปช่วยนะ แต่ว่าผมไม่ไอ้นี่เพื่อนบัตเตอร์ไฟ
อืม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 
บัตเตอร์ไฟ มีงานให้ช่วยอะ เขาตีไปแล้ว
อยากเล่นบ้างอะ
ก็มาเล่นเอาดิ
ไม่เอา
โอเค อันนี้คือผมจะเล่นต่อ เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ย ไอ้รถถังนี่มันคืออะไร แล้วก็ว่าอยู่เขาหายไปไหน สุดท้ายมาเล่นผมเอง โอ้โห ผมตายไปสองแล้วนะครับ เดิมไปโอ้ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม แต่ผมต้องไปเรียนเดิมละ ไหนบอกความทุบหัว โดนเล่นเองเลย อืม ไปไปไป อืมโอ้ โอ้ยาน นี่นะ ขอโทษเพื่อน ขอโทษ หนีก่อนเพื่อน หนี หนี หนีเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนโหด เพื่อนมากันเป็นกองเลยเฮ้ย แต่ผมคงต้องกลับบ้านสินะ ขอกลับบ้านก่อนนะ สุดยอดเลย เออ ผมรวมกลุ่มแล้วกัน รวมกลุ่มกับเพื่อน รวมกันมันกว่า อ่ะ ศัตรูไม่อยู่แล้ว เอ้า อยู่ โอ้โห
ครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เย่เก่งมากเพื่อนเพื่อนโคตรเก่งเลย เออเออศัตรูศัตรู
ครับ
ศัตรูก็ปืนปล่อยให้เพื่อนยืนดูดูเพื่อนทุย เออเออไปโอเนี่ยนะ ยานอีกละ เราเราช่วยเพื่อนดีกว่า โอ้ได้แล้วของ ชิ้นแรกได้ละ โอเคได้เราไปเรียนเดิม เราต้องล่องหนตัวไปไหมเนี่ย โอเคแตกแล้ว ตรงนั้นให้เพื่อนจัดการแล้วกันผมจะมาเล่นตรงนี้ โอ้สามตัวตรงนั้น ผมต้องมาช่วยเพื่อนละ
เยอะแยะ
โอ้สองตัวอย่างนี้ ผมไว้พร้อมบวก ไปตรงนี้แทนก็ได้ โอ้ย
แต่ห้าโอ้โหนะแต่ห้าโอ้โหนะนะมีคนตัวนี่ไง
ไม่รอดครับ
โอ้อยากได้บ้างอะ
แล้วผมก็ไม่ได้กด skin ด้วย
ตัวแช่แข็งอยากได้บ้างเพื่อน
เฮ้ยอันนี้ผมกดผมไม่ได้กดนะผมกดผิด
แต่ว่าเป็นตัวแช่แข็งกลางๆแต่ว่ามันตัว
เอาเลยเอายังไงก็ได้เพื่อนเอาเลย
อย่างนี้
เอาเลยเป็นกำลังใจให้เย่ แต่ทำไมฝั่งเรามีรถถังหรือเป็น skin ของตัวละครเพื่อนเราครับ
ฟาร์มตัง
น่าจะนะผมว่า
มาด้วย
โอเคไปไปไป
สามพันสองพัน
โอ้ยหงอคงไม่ต้องมาพูดเลยเราโดนทุบ โอเครอเล่นรอเล่นไปไปไป อืมผมจะพยายามโหดเอ๊ะเวลเยอะกว่านี้ผมต้องเวลเยอะกว่าศัตรูผมถึงจะทุบหัวศัตรูได้ และผมก็ไม่ได้เป็นป่าด้วยนั่นคือประเด็นหลัก เพื่อนกลับไปช่วยฐานตัวเองแล้ว อืม รอโอเคเซตใหม่มาพร้อม
มาขอฟาร์มตังก่อนละกัน
ไฟโออีกแล้ว โอ
แล้วก็เพราะว่า
้
จะฟาร์มตึกไม่พอ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ว่าจะปีนี้
สกอร์อุบาทมากเลยครับทุกคนสกอร์ผมอุบาทมาก
ว่าจะปีเกมนี้คือเอ็กกะ แต่ว่าแต่ว่าจริงนะ
อุบาทอุบาทจะมองห้ามมอง
มันจะมา
ห้ามมองครับผม โอเค จ้างมัน
อืม
เพราะว่าความจริง โอ้โหจริงครูไอ้จริงนะผมว่าแก๊กใจโคตรเลย โคตรตุง
แค่มั่นใจเดียวเลย
เราไปที่เดิมดีกว่า
อาเม อาเม ยา โอ้
เอาไอ้นี่ไปเลย
เน่ อย่างนั้น สปีที่มีนะครับนี่
ไว้เลย
ผมมาวางตรงนี้สักตัวหนึ่ง
เอ้าเอาวางไม่ได้นี่นะ
เดี๋ยวว่าเราต้องเราต้องอัพสปีดก่อนเอ้ยเดี๋ยวอัพเลยแล้วกัน งั้นมันจะนี่กันไป
ศัตรูอยู่ฝั่งนี้อะเอาไง
อีอีอัพไปอัพไป นี่นี่นี่ยิงแบบเขาไม่เขาไม่ห้าวเลย
โอ้โห
ติดพิษด้วยโอ้โหอิทาจิจับได้ติดพิษ
โหเห็นแล้ว เห็นแล้วว่าไม่ได้มาแค่ตัวเดียว แล้วผมก็เห็นแล้ว
อิทาจิติดพิษเอา
แล้วผมก็ต้องหนีแล้ว แล้วผมก็ต้องหนีแล้ว แล้วก็น่าจะไม่รอดแล้ว
ได้
รอดเฉยอะรอดได้ไงอะ
ได้ทาจิทำไงดีครับ
ผมรอดได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวฟาร์มตังค์อีกสักสอง
ผมไม่อยากตายมากกว่านี้แล้วอะ เดี๋ยวมันจะ สกอร์ไม่ดีเกินไป
อืม ไม่ตาย
ผมต้องฆ่าให้สีคิ้วเนี่ยเพื่อสกอร์ได้สวยขึ้น <laughs> ตรงไหน โอเค
ต้องเข้าเว็บเลยเข้าเว็บเลยเข้าเว็บเลย
บัฟแดงเกิด เอ้ย บัฟฟ้าเกิดนะครับเพื่อน ไม่ได้เราไม่ได้ขอนะเพื่อน
เข้าไปเข้าไปเด้
เราแค่จะเตือนว่าบัฟฟ้าเกิด
วะ เนี่ยเอาดิ เอาดิวะ
เย่ไปเลย
ไม่กด
ไป เดินไป เดินไปเจ้าขบวนทั้งหลาย เลยมา เรา จัดการไอ้นี่เลย
ใช่
ผมว่าผมแยกศัตรูฟาร์มดีกว่า แย่ง แย่งอันนี้ แย่งตัวนี้ หรือเราเป็นการแย่งป่า เอา เอาว่าผมขอแล้วกัน ไอโออะ โอ้ ไม่ทัน ผมไม่ตามด้วย ขอโทษแล้วกันเพื่อน
ไอ้เหี้ย
แต่เพื่อนจะเล่นได้นะ
ข้ามมันเพื่อน
บ๊ายบาย
มาดิ
หนีอีกแล้ว พลังของการหนี
โอ้ไอ้สัส
ตีเมดก่อนงอนเซ่ คืออะไรเนี่ย
ดิ มันที่อะไร
เฮ้ยเพื่อน ช่วยดี ช่วย ช่วยได้เยอะมากเลย
มามามาตายแล้วตายแล้ว
เออ จะตายละ
มา
เอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน
มา
เราช่วยได้สุดแล้ว เยี่ยม สกอร์อุบาทกว่าเดิมอีก สุดยอดมาก เอานิ้วโป้งไปเลย ผมต้องทำอะไร หนึ่งคือบุก สองคือ มันก็มีแต่ทางบุกนั่นแหละ ผมน่าจะไม่ได้ฝากแล้วล่ะ บุกกับบุก บุกและบุก บุก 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 เดี๋ยวครั้งนี้เสร็จแล้วผมว่าผมจะจบคลิปแค่นี้เลยแล้วกัน ไม่ว่าสกอร์มันจะอุบาทขนาดไหน <laughs> ก็ผมเล่น
เราทราบ
เพลินๆนะไม่ได้เล่นอะไรมาก นี่ไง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 
เราทราบเจอเจอคนนี้ไปครับ
โอ้นาตายาแรง จริง
มาแบ็คโกคูให้ตันกันเลยดีกว่า
โอเค โอ้
นี่ว่า
แก๊กดึงคนในป่าแต่ก็ดึงแล้วเพราะว่าไม่มีคนในป่า
ไม่ใช่ไปไม่ไม่
โอ้ย เอาไงดีนะเอาไงดีนะสตันไปก่อนแล้วกันนะ
ไม่โอ้โหเจ็บ
หนีเถอะนะเพื่อน หนีเถอะเดี๋ยวนายตาย หรือหรือไม่ตายน่าจะไม่ตายเนาะ บ้านเราโหด
นะ
เนาะ เนาะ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  เนาะเนาะใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่ใช่บ้านเราโหด มาถึงบ้านของเพื่อนนะครับโหด นี่
อีจูตึงจัดเลยโกคู สกินโคตรอลังการ
เดี๋ยวผมช่วยแลกไหม ให้ช่วยแลกไหม
อืม
โอเคจบเกมเลย ผมไม่เอาสกอร์ไม่เอาบ้าอะไรงั้นละผมจบเกมเลยดีกว่า นี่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 
อ๋อเราต้องเอาอีกแล้ว
จบแล้ว โอเค เราก็จบกันแค่นี้แล้วกันนะครับภายในคลิปนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับหลังจากจบคลิปนี้แล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์กด
มาเรื่อง
subscribe ให้ผมด้วยเออ subscribe กับติดตามมันก็เหมือนกันเนาะ เอาเป็นว่าอย่าลืมติดตาม
เขาใคร
ไลค์ นะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนดูด้วยโอเคแค่นี้พอสวัสดีครับวันนี้